สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะพัสดุกันค่ะ รอบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องเขียนนะคะ เป็นของจากร้านที่จีนทั้งหมดเลยค่ะ มีทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่ชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้จะเป็นโพสต์อิทกับสติ๊กเกอร์นะคะ สติ๊กเกอร์อันนี้ราคา สาม บาทค่ะ ส่วนโพสต์อิทอันนี้ราคา เก้า บาทนะคะ ลองแกะดูนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นโพสต์อิทลายกระต่ายแบบนี้นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ อันเล็กๆกระทัดรัดนะคะ ส่วนสติ๊กเกอร์จะเป็นลายหมีค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นต่อมากันเลยค่ะ ชิ้นต่อมาจะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นสมุดไดอารี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นซองซิปสำหรับใส่สมุดไดอารี่ขนาด หก ห่วงนะคะ ซองซิปอันนี้ราคา สิบสอง บาทค่ะ ส่วนไดอารี่อันนี้ราคา หนึ่งร้อยสี่ บาทนะคะ เป็นไดอารี่แบบ สาม ห่วงค่ะ ลายน่ารักมากเลยนะคะ ลองแกะดูกันค่ะ นี่ค่ะ ห่วงจะเป็นสีขาวนะคะ หน้าปกน่ารักมากเลยค่ะ เป็นลายกระต่ายแล้วก็หมีนะคะ ตัวรีฟิลที่แถมมาจะเป็นกระดาษเปล่านะคะ ลองใส่เข้าไปดูนะคะ นี่ค่ะ เป็นสมุดไดอารี่ที่น่ารักมากเลยนะคะ ตัวหน้าปกอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้ด้วยค่ะ สามารถถอดเปลี่ยนเป็นรูปที่เราชอบได้นะคะ แล้วก็ที่สันไดอารี่ตรงนี้สามารถร้อยพวงกุญแจได้ด้วยค่ะ น่ารักน่าใช้มากๆเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นแฟ้มใส่สติกเกอร์ค่ะ ปอยซื้อตอนลดราคาเหลือแค่หนึ่งบาทเท่านั้นเองนะคะ อันเล็กๆน่ารักมากเลยค่ะ ที่ปิดจะเป็นเชือกแบบนี้นะคะ ลองเอาสติกเกอร์ใส่ดูนะคะ น่ารักน่าใช้แถมราคาแค่หนึ่งบาทคุ้มมากๆเลยนะคะ มาดูที่ชิ้นถัดมากันค่ะ เป็นอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นวาชิเทปค่ะ เป็นลายยูนิคอร์นนะคะ อันนี้ปอยซื้อตอน flash sale ราคาหนึ่งบาทนะคะ ถูกมากๆเลยค่ะ มาดูที่ชิ้นสุดท้ายกันนะคะ นี่ค่ะ ชิ้นสุดท้ายจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นพวงกุญแจรูปเป็ดค่ะ เป็นเป็ดสีขาวนะคะ อันนี้ราคาเก้าบาทเท่านั้นเองค่ะ ปอยซื้อตอน flash sale นะคะ น่ารักมากเลยค่ะ เก้าบาทก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็มีเท่านี้นะคะสำหรับของที่ปอยสั่งซื้อมาในรอบนี้ค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ